ตัวนี้เป็นตัวทรงมือสอดไม้มะค่าแต้นะครับ ทรงนี้มีแต่ตัวสวยๆครับคุณพี่มีไม้ประดู่มีมะค่าแต้เป็นแบบนี้แล้วก็มีไม้แดงด้วยนะครับสีสันก็จะต่างกันแต่รวมแล้วก็เป็นไม้เก่า สวยมาก ตัวรางเหล็กก็ไนตัวใหม่นะครับลงตัวมีตัวน็อตยึดมีตัวยางปิดนะฮะตัวรูล็อกสลักอะไรต่างๆตัวง่ามทำเซฟกันลั่นนะครับเป็นตัวสแตนเลสตัวยางเป็นขนาด5มิล ยางลักษณะนี้มันจะมี4มิลกับ5มิลนะครับตัวนี้5มิลแรงมากกว่านี้นะครับก็เอายางตัวนี้แหละคุณพี่ก็ไปตึงยางเหรอ ให้มัดให้มันสั้นลงนะฮะประมาณนี้แล้วกัน วางขากล้องลงตัวดี น้ำหนักประมาณ2กิโลกรัมช่วงชัก70ยาวโดยรวมก็ประมาณ1.10 เมตรโอ้ยถูกแล้วนะฮะไปดูดีกว่า เหตุผลที่ต้องใช้เท้าเหยียบเพราะว่ายางมันแข็งมากครับพี่บางท่านอาจจะเป็นแบบFC ใหม่ลูกค้าใหม่ต่างๆนะปืนหนังกระติกเนี่ยใส่ลูกอย่างนี้นะลองดูตัวอย่างนะครับเอาลูกใส่แล้วก็เหน็บเข้าตรงกลาง ขึ้นด้วยมือไม่ได้นะครับเขาก็เลยต้องใช้เท้าเหยียบนะครับตรงนี้เอาเท้าเราเหยียบออกไปแบบนี้นะ มันก็จะมีสลักล็อก โอ้เอาเสียงสั่นเลยกันพี่ <laughs> นะฮะ ประมาณน้ำหนักก็2กิโลกรัมก็ถือว่าพอดีพอดีนะครับไม่หนักมากผมยิงมาตัวอย่างให้ดูก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปดู นะฮะพาไปดูตัวอื่นๆที่มันเยอะแยะมากกว่านี้นะฮะ ผมถ่ายทำวันนี้นะครับพี่ นะครับไม่ เหน็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมถ่ายทำวันนี้เป็นวันที่8เดือน9นะครับเดือนกันยายนโปรไม่โปรพี่ไปดูเลยนะเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เรื่องเบอร์โทรผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างผมอาจจะไม่ใหญ่เกิน5นาทีเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ส่งในไลน์แบบ จะได้เป็นแบบ วิดีโอสดแรงต่าง 0650979599 นะครับคุณพี่ทักไลน์มาเลยนะฮะง่ายดีหรือว่าจะโทรก็ได้นะครับอาจจะโทรซ้ำๆหน่อยถ้าเกิดผมไม่ได้รับเบอร์นี้นะครับ จดไม่ทันก็เอาไว้ด้านล่างให้ไป ตัวมินิราคาเดียวกันคุณพี่ดูพันท้ายเสร็จแล้วนะครับคุณพี่ชอบช่วงชัก40เซนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยช่วงชัก40เซนอันนี้เป็นไม้ ตะโกทำสีนะครับสีเดิมๆจะเป็นประมาณนี้ เนี่ยมันจะออกประมาณนี้ออกคล้ำๆหน่อยนะ มะเกลือกับตะโกมันจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันนะฮะแต่ว่ามะเกลือเนี่ยมันจะดำกว่าอันนี้ด้านในเนี่ยมันจะเป็นช่วงชัก70ตัวนี้ก็คือ70ก็จะยาวกว่าเห็นไหมฮะ ราคาเดียวกันโปร 1,500นะครับ อันนี้เป็นมะค่าแต้เหมือนกันไปดูด้านในบ้านปะพี่ เดี๋ยวเขาจะเริ่มงานกันมันจะดังนะครับอันนี้พันท้ายเนี่ย นะครับประมาณนี้ ฟึบนะฮะ ไปดูข้างในเดี๋ยว เขากำลังทำงานกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเสียงมันจะก้องแป๊บนึงนะ เข้าเรื่องเลยคุณพี่ถ้า ผมโปร 1,500เหมือนกันวันนี้วันที่8นะครับเอาตัวนี้นะ ตัวไหนดี ตัวนี้ก็คือเป็นไม้นะครับเป็นไม้ตะโกกำคอล่องนิ้วนะครับหรือว่าเราไม่ชอบล่องนิ้วนะครับคุณพี่ก็เอาเป็นกำคอเรียบๆแบบนี้ อย่างนี้ก็ได้ราคาเดียวกันโปร1,500มันจะมียางนะครับให้2ชุดมีลูกกระสุน9มิลให้100นัดนะครับประมาณนี้ ชอบโทนดำก็ประมาณนี้ครับพี่ ตะโกทำสีไม้ตะโกกับไม้ประดู่ตะโกจะแข็งกว่าน้ำหนักจะหนักกว่านะครับประมาณ 2.4 กิโลกรัม ประดู่จะวิ่งอยู่ประมาณ2กิโลกรัมนิดๆนะฮะอย่างเงี้ย นะครับข้อดีคือคุณพี่สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับเรามีทีมงานที่เขาจัดส่งอยู่แล้วนะครับตะโกขาวๆเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เนี่ยอันนี้ก็มีติดแก่น นะครับ แล้วก็เป็นทรงขาวๆประมาณนี้นะครับ นี่ก็มีติดแก่นไม่ได้แตกนะพี่มันเป็นแก่นไม้นะครับ อย่างเงี้ย แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยทรงนี้ ถ้าชอบตะโกนะครับแต่ถ้าชอบไม้แดงนะครับไม้แดงทรงนี้ครับ อันนี้คือไม้แดงไม้เก่านะครับเห็นไหมฮะ สวยดี เป็นไม้แดงนะครับแล้วก็มีไม้เมื่อกี้นี้ที่ผมเทสก็คือ เป็นไม้มะค่าแต้นะครับ เนี่ยนะเป็นไม้มะค่าแต้อย่างเงี้ยกำลังประกอบเป็นเดือตัวที่สวยนะครับโปร1,500ถูกสุดในเมืองไทยนะครับที่ทำได้นะครับถูกกว่านี้เป็นไปไม่ได้พี่นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ ถ้าชอบประดู่นะครับ ถ้าชอบมะค่าแต้ราคาเดียวกัน ชอบไม้แดงก็ทรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวกำคอนะครับกำคอล่องนิ้วไม้ประดู่ราคาเดียวกันหมดโปร1,500นะครับหุ่นหวยนะครับผม วันนี้มีเวลาไม่มากพอก็เลยเอารีวิวคร่าวๆไปก่อนยิงนิดนึงนะครับ ช่วงชัก40เซนก็คือจะเป็นแบบนี้ กระทัดรัดดีความแรงเหมือนกันครับพี่คุณพี่ไปตึงยางเอายาวโดยรวม80เซนนะครับช่วงชัก40ประมาณนี้ฮะกำคอล่องนิ้วชอบตัวไหนก็สั่งเอานะพี่ชอบพันท้ายอย่างนี้แต่เอาช่วงทักตัวนี้คุณพี่สั่งเอามาเลย1,500จบเอาเวลาไปอยู่กับลูกกับเมียนะพี่ อันนี้พยุงนะครับ โปร 3,000 รวมกล้องแถมกล้องให้นะครับอันนี้คือพยุงมีแบบนี้นะครับชิงชันจะถูกลงมาหน่อยนะครับชิงชันจะออกเป็นลายๆโทนม่วงแบบนี้ครับมีเยอะมาก นะฮะ อันนี้คือชิงชัน 2,500นะครับ เนี่ยชิงชันได้ชอบประมาณนี้ชอบลวดลายหน่อยโอเคขอบพระคุณครับ